สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาสรุปแนวทางฮานอย สามนอยมัดรวมนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ แปด สี่ ศูนย์นะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยพิเศษศูนย์ห้านะคะหลุดพี่น้องดูแอดมินให้เด่นศูนย์นะคะ เด่นมานะคะแต่เจาะไม่เข้านะคะสามศูนย์ก็หลุดพี่น้อง ดูสิ เด่นศูนย์นะมาหมดเลยนะคะถ้าเจาะเข้านี้มาสามคู่เลยนะคะพี่น้องเสียดายมากเลยเจาะไม่เข้าเองนะคะ นอยปกตินะคะหนึ่งสี่นะคะมานะคะหนึ่งสี่สี่หนึ่งตัวชอบตัวเน้นนะคะพี่น้องจ๋า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะแอดมินก็ย้ำทุกครั้งเลยนะคะ ส่วนหนึ่งเอ่อส่วนเจ็ดหนึ่งก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋านอย วี ไอ พี นะคะสี่ห้ามาอีกแล้วเด่นสี่นะคะเจาะไม่เข้านะคะพี่น้องเสียดายมากๆเลยหลุดนะคะ ส่วนสี่ศูนย์มานะคะพี่น้องจ๋าสี่ศูนย์มาตัวตรงนะคะพี่น้อง สรุปนะคะเข้ามาสองนอยนะคะนอยปกติมาบนนะคะหนึ่งสี่ส่วนล่างนอย วี ไอ พี มาล่างนะคะสี่ศูนย์นะคะพี่น้องจ๋า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามารับชมของวันนี้กันเลยจ้า ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะจ๊ะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า วันที่ หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งมองเห็นไหมพี่น้อง ทับศูนย์แปดทับหกสิบสี่นะคะ ดูมองเห็นไหมเอ่ย กลัวมองไม่เห็นนะคะพี่น้อง เอาเป็นเปลี่ยนเป็นปากกาสีดำแล้วกันนะคะพี่น้องจ๋าจะได้เห็นชัดๆนะคะ แนวทาง ฮานอย สูตร สามนอยมัดรวมนะคะ สามนอยมัดรวม วันนี้แอดมินให้เด่นไปที่ ก็จะมี สอง หก เก้านะคะ รู้สึกว่ากล้องจะมืดๆไปนะคะพี่น้องจ๋าซูมเข้าซูมออกนะคะ เรามาเจาะสองกันนะคะก็จะมี สองศูนย์ สองสี่ สองแปดนะคะ ส่วนเด่นหกนะคะก็จะมี หกหก หกเก้า หกหนึ่งนะคะ ส่วนเด่นเก้าก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าเก้านะคะพี่น้องจ๋า ตัวที่แอดมินชอบนะคะโอ้ย ชนกล้องแล้วพี่น้อง แอดมินก็ได้ แต่เดี๋ยวแอดมินเขียนเสร็จนะคะแอดมินก็จะซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะพี่น้องจ๋าใจเย็นๆนะจ๊ะ ตัวที่แอดชอบก็จะมีสองแปด สองสี่ หกหนึ่ง เก้าแปดนะคะ แล้วก็จะเป็น หกหกนะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะพี่น้องจ๋า มาซูมให้เห็นใกล้ๆทีนี้จะได้เห็นกันชัดๆนะคะพี่น้อง ตัวที่แอดชอบก็จะมีสองสี่ สองแปด หกหก หกหนึ่งแล้วก็แปดออกเก้าแปดนะคะพี่น้องจ๋า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็ จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า